ดีค่ะทุกคนไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอาทิตย์นี้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่แป๊บหนึ่งเนาะ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง ส่วนฉันก็คือเมื่อวานป่วย ลุกแทบไม่ขึ้นเลย วันนี้ก็คือดีขึ้น แล้วก็เพิ่งไปทำธุระมานะคะ ก็เลยมาดึกนิดนึงเนาะ แต่ว่าอีโมจิก็คือปังเหมือนเดิมจ้า แต่ก็ยังมีคำถามมานะคะ ว่าแบบเอ้ยทำไมหนูยังไม่ปังเลยใช่ไหมตั้งนานแล้วอะไรประมาณเนี้ย การใช้อีโมจิอะเอาจริงมันก็ต้องขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตหรืออะไรเงี้ยที่มันมา match ที่มันมาลงตัวกันอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าแบบจังหวะชีวิตเรามันยังไม่ได้แบบเอ้ยรู้สึกดีเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือใช้อีโมจิมันอาจจะยังไม่ได้แบบสื่อมากมายเท่าไหร่ แต่เอ้ยมันอาจจะช่วยให้แบบมันราบรื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะสำหรับไพ่อยากบอกอะไรอาทิตย์นี้นะคะ อ่ะ อุ๊ยพวกเธอช่วงนี้อาทิตย์เนี้ยให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนรัก คนคุย แฟนนู่นนั่น หรือรวมถึงคนในครอบครัว อะไรที่มันทำให้เกิดการทะเลาะได้อะค่ะ ให้แบบระวังด้วยเนาะ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนั่น อย่าเพิ่งแบบตัดสินใจหรือว่าใช้คำพูดที่มันรุนแรงอะไรประมาณนี้ แล้วก็ช่วงนี้ให้ระวังคำพูดในเรื่องของคนรักด้วย อันนี้คือสำคัญมากๆนะคะ ให้ระวังแบบ มันอาจจะมีโอกาสที่แบบจะต้องเลิกกันอะไรประมาณนี้นะ ทั้งแบบทุกความสัมพันธ์น่ะ มัน มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะจ๊ะ ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของใครที่ไม่ได้แบบอยากจะให้แบบคนเก่ากลับมาหรืออะไรเงี้ย จะกลับมาอีกละ เอาจริงช่วงนี้ดวงแบบคนเก่าวนกลับมากันแบบเยอะมาก มีคนแบบว่าเฮ้ยมาปรึกษาแม่หมอค่อนข้างที่จะเยอะ บางคนก็แบบ move on ได้ บางคนก็ move on ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือบางทีเราต้องเจ็บให้สุดก่อนเนาะ แล้วมันถึงจะ move on ได้นะคะ อืม ต้องอยู่ที่เราจัดการอีกทีนึง เพราะว่าการจัดการการตัดสินใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ให้ระวังอีกนิดนึงในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะจ๊ะ มีพ่วงมาด้วยนิดนึงนะคะ แล้วก็อุ๊ย ช่วงนี้ ถึงแม้มันจะมีเรื่องแย่ๆใช่ปะมันก็จะมีเรื่องดีๆอยู่ด้วย เพราะว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะแบบว่ามีผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่หรือว่าใครที่แบบ เอ่อ เป็นผู้ใหญ่อะค่ะ มีโอกาสที่จะ support ของเราในเรื่องของ เอ่อ ยกตัวอย่างเนาะ การลงทุน การใช้ชีวิต หรือว่าแบบอะไรที่แบบเราหวังไว้นู่นนั่นอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือมีโอกาสที่จะถูก support หมดเลยนะจ๊ะ แต่เราก็ต้องทำตัวดีๆด้วยนะเธอ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ย ไปแบบไปไปทำตัวไม่ดีใส่เขาอะไรประมาณนี้ ก็คือต้องทำตัวน่ารักน่ารักด้วยนะจ๊ะ วีคนี้ประมาณนี้นะคะ